จังหวัดนนทบุรี ดร.ประธานชาติเปิดร้านอาหารใหม่ step up เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมอวยพรกันอย่างคึกคัก ณ ร้าน step up เลขที่ 9/195 หมู่ที่ 5 ถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ตำบลละหาร อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เมื่อเวลา 19.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าท่านดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ประธานที่ปรึกษาร้านอาหาร step up พร้อมทีมงานคณะผู้บริหาร ได้ฤกษ์งามยามดีเปิดร้านใหม่สไตล์ดนตรีแสดงสด นั่งรับประทานอาหารแบบสบายๆเป็นกันเอง โดยได้รับเกียรติจากท่านสมหมายเอี่ยมสะอาด อดีต ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดร้านใหม่ พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติและเพื่อนพ้องน้องพี่เข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคึกคัก ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์หรือดร.ประธานชาติ ประธานที่ปรึกษาร้านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านสมหมายเอี่ยมสะอาด อดีตประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดร้านใหม่ในวันนี้ พร้อมขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติและเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาร่วมแสดงความยินดีในการเปิดร้านใหม่ และวันนี้เป็นวันดีและฤกษ์งามยามดีกระผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารจึงได้ทำการเปิดร้าน ใหม่อย่างเป็นทางการ และพิธีในช่วงเช้ากระผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้ทำพิธีไหว้เทวดาฟ้าดิน ตลอดจนเจ้าที่เจ้าทาง ให้ช่วยปกปักคุ้มครองรักษาให้กิจการร้าน step up เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป มีลูกค้ามาใช้บริการกันเยอะๆมากขึ้น และต่อมา พิธีในช่วงเย็นเริ่มเวลา 19.00 น.ท่านสมหมายเอี่ยมสะอาดอดีตประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ประธานที่ปรึกษาร้านได้ทำพิธีตัดริบบิ้น เปิดร้านอาหาร step up เพื่อเป็นทางการนอกจากนี้ท่านสมหมายยังร่วมอวยพรเพื่อเป็นสิริมงคลในการเปิดร้านใหม่อีกด้วย การเปิดร้านใหม่ในครั้งนี้ก็เพื่อรองรับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ อำเภอบางบัวทองและใกล้เคียง ให้มีร้านอาหารดีสไตล์ดนตรีแสดงสด อาหารอร่อยสดใหม่ พร้อมทีม พนักงานเสิร์ฟบริการอย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังออกแบบปรับปรุงร้านใหม่ทั้งหมดห้องน้ำสะอาด เพื่อน พ้องน้องพี่ราคาถูก และบริการแบบเป็นกันเอง จึงอยากจะขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอบางบัวทอง และอำเภอใกล้เคียง ลองมาสัมผัสร้านใหม่ ที่เปี่ยมด้วยคุณภาพ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เปิดเวลา 21.00 น.ถึง 02.00 น.หากลูกค้าต้องการจองโต๊ะ ในกิจกรรมพิเศษไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันรับปริญญาหรืองานต่างๆ สามารถโทรจองได้ที่หมายเลข 083 177 5761 คุณโด่งผู้จัดการร้านได้ตลอด 24 ชั่วโมง ราคาแบบเป็นกันเองครับผม
สวัสดีครับผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์นะครับที่ปรึกษาร้าน step up นะฮะวันนี้ถือฤกษ์งามยามดีวันที่ 18 พฤศจิกายน 66 เราก็จะเปิดร้าน step up เป็นวันแรกนะฮะเมื่อช่วงเช้าประมาณ 09.09 น.ก็มีพิธีบวงสรวงไหว้เทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนเจ้าที่ ที่อยู่ณตรงนี้ เราก็ทำให้ถูกหลักตามประเพณีนะฮะก็เสร็จสิ้นไปแล้ว วันนี้ก็ช่วงเย็นก็จะมีพิธีเปิดเป็นทางการนะโดยจะเชิญท่านสมหมายเอี่ยมสะอาดนะอดีตประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะมา ตัดริบบิ้น ให้เป็นเกียรติให้กับทางร้าน step up นะฮะก็ขอเชิญชวนนะฮะเพื่อนพ้องน้องพี่ตลอดจน กลุ่มเที่ยวนะฮะมานั่งดื่มหาความสุขสนุกสนานที่ได้ร้าน step up แนวเราก็จะเป็นแนวแบบเป็นดนตรี เพื่อผ่อนคลายนะฮะมีอาหารอร่อยอร่อยนะฮะแล้วก็มีทีมงานที่บริหารที่เข้มแข็งนะฮะที่ร้าน step up เนี่ยเป็นทีมงานเดียวกับร้านกินดื่มนะฮะซึ่งทุกท่านก็คงจะรู้จักดีนะฮะก็ ขอเชิญชวนให้มาใช้บริการที่ร้าน step up ครับขอบคุณมากครับ
News24 สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี